สวัสดีค่ะทุกคน สาวชัยภูมิ in Italy นะคะ วันตอนในที่สุดก็ถึงวันหยุดยาวของอิตาลีแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวเดินทางไป Croatia นะคะ ใช่อืมก่อนอื่นเราจะไปแวะช้อปปิ้งกันก่อนนะคะ ไปซื้อกับข้าวนะคะ ใส่ตู้รถบ้านนะคะ สวัสดีค่ะแม็ก <laughs> แล้วก็มีสองแสบอยู่ข้างล่างนะคะ เด็กๆนะคะ ก็เป็นวันหยุดยาวของอิตาลีที่รอมาทั้งปีนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะไปเตรียมตัวเพื่อเดินทางไป Croatia นะคะ ก็จะใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารนะคะ ก่อนที่จะไป Croatia นะคะ ตุกตุก <laughs> ทุกคนมีรถตุกตุกด้วย <laughs> มีรถตุกตุกเหมือนบ้านเราด้วย ไปช้อปปิ้งกันมาแล้วนะคะ ทั้งหมดนะคะสองร้อยยี่สองร้อยสิบสามยูโรก็ประมาณ แปดพันสามร้อย กว่าบาท สี่ร้อย แปดพันสี่ร้อย กว่าบาทนะคะ อาหารก็มีทั้งคงเครื่องดื่มแล้วก็อาหารนะคะ อาหารสดแล้วก็อาหารแห้งนะคะ มีขนมปังนะคะ ก็คิดว่าประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะสำหรับช้อปปิ้งรอบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาคำนวณค่าเดินทางค่าทางด่วนนะคะ ค่าทางด่วนไปถึง ทรีเอส ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะประมาณกี่บาทใช่ไหม <laughs> ตอนนี้เรามาถึง ทรีเอส นะคะต่อไปเราก็จะเข้าไปในเขตสโลเวเนียนะคะ ตอนนี้ก็จ่ายค่าทางด่วนนะคะ ไปแล้ว ตะวันบอกราคาไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเครื่อง automatic นะคะ เป็นเครื่องจ่ายอัตโนมัตินะคะ ทุกคน ก็เดินทางต่อไปค่ะ วิวสวยมากค่ะทุกคน พาหมาไปเดินเล่นกันค่ะ แคมปิ้งคืนแรกที่ตะวันมาอยู่นะคะ ชื่อว่ามีดูรินนะคะ ก็ใหญ่มากนะคะ คือตะวันไม่ได้จองไว้นะคะ นี่คือทางเข้านะคะ ตะวันไม่ได้อัดภายในนะคะ เพราะว่ามันเป็นแคมป์ที่ใหญ่มากแล้ว ข้างในเราต้องให้ความส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะคะ เพราะว่าคือมันเป็น season สำหรับ holiday นะคะทุกคน ก็จะเห็นนะคะ ล้อมรอบไปด้วยทะเลนะคะ เห็นไหมคะ ตะวันก็จะไปเดินเล่นตามรอบเกาะนะคะ นะคะ กินนอนถ่ายเดินเล่นเช้าเที่ยงเย็นนะคะ ตะวันจุดที่ตะวันมาอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ที่วงไว้นะคะ นี่นะคะ จุดตรงนี้นะคะ ตะวันแคมป์อยู่นี่สองคืนนะคะ สองคืนสามวัน นี่คือแคมป์นะคะ ทำไมถึงไม่ถ่ายภายในให้ดู เนื่องจากข้างในก็จะมีเด็กเยอะมากนะคะ เด็กเล็กนะคะ เยอะมากนะคะ คือภายในแคมป์เนี่ยมันจะมีเด็กนะคะ เด็กเอ่อเขาก็เป็นช่วง season หน้าร้อนนะคะ ก็จะวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยคือเราไม่สามารถถ่ายได้นะคะ แล้วก็คือมันเป็นสถานที่แคมปิ้งนะคะ คือทุกคนก็จะแต่งตัวแบบว่า เออชุดว่ายน้ำนะคะ เราก็จะไม่ถ่ายนะคะ แล้วก็ก็จะมีเด็กนะคะ เด็กบางคนก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างชุดว่ายน้ำตะวันก็เลยถ่ายให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องสงวนลิขสิทธิ์นะคะ เพราะไม่งั้น เอ่อกฎหมายที่นี่ก็คือคุณจะไปถ่ายตามอารมณ์คุณไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นกฎบังคับนะคะ เพราะว่ามีเด็กเล็กนะคะ เราห้ามถ่ายนะคะ ตะวันก็เลยไม่ได้ถ่ายภายในให้ดูนะคะ เพราะว่าสถานเอ่อเพราะว่าเด็กเล็กเยอะมากนะคะ แล้วก็เออบางอย่างตะวันก็ถ่ายได้นะคะ คือถ่ายนอกจากคือถ่ายวิวเอ่อภายในในรถบ้านของตัวเองอ่ะได้นะคะ แต่นอกจากสถานที่ภายรอบมันคือไม่ได้ แต่ถ้าไปนอก season อะ season คือฤดูหนาวฤดูสปริง คนก็จะใส่เสื้อผ้าอันนั้นถ่ายได้นะคะ แต่ว่าคือ <laughs> เราต้องสงวนลิขสิทธิ์ไว้นะคะ ต้องขอโทษหน้าที่นี้ด้วยนะคะ สวยมากมายทุกคน อากาศดีเวอร์ไหมครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ทุกคนพระอาทิตย์ตกดินสวยมาก จบทริปที่ไปเอ่อแคมปิ้งมีดูมีดูมีดูลินี่ลินี่นะคะ เรา check out ประมาณเดี๋ยวประมาณสักประมาณ เออสักประมาณสิบโมงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป ที่แคมปิ้ง เอ่อปูลานะคะ stay เราจะอยู่ที่นั่นอีก สามวันเออสองคืนสามวันนะคะ แล้วเราจะขับรถลงไปใต้นะคะ ไปเที่ยวใต้กันแต่ยังไม่ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะไปไหนกันต่อนะคะ ก็เป็นเป็นอะไรที่แบบว่าวิวสวยมากพระอาทิตย์กำลังขึ้นทุกคนดูสิ สองแสบเขาก็เล่นกันนะคะ เห็นไหมคะ <laughs> สองแสบกำลังเล่นกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแจ้งนะคะว่าคลิป เอ่อสองคืน สองวันที่เนี่ย แต่ตะวันกล่าวไว้แล้วนะคะ ประมาณคิดว่าเป็นประมาณ ร้อย สิบ ร้อยยี่สิบยูโรประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามีรวมค่าไฟต่อคืน ค่าสุนัขนะคะ ค่าสุนัขสองตัว แล้วก็ส่วนอื่นๆนี่คือมันรวมอยู่ในนี้อยู่แล้วนะคะ มันจะมันจะมันจะมีส่วนต่างตรงนี้ แล้วก็จะจะมีภาษีนะคะ ภาษีประจำประเทศ Croatia นะคะ คือต่อคน ประมาณห้ายูโรนะคะ ก็เดี๋ยวมาคำนวณอีกทีหนึ่งเดี๋ยวตอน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 เช็คเอาท์นะคะ เดี๋ยวตะวันจะให้บิลดูบิลอีกรอบนะคะ ก็ เป็นคลิปที่แบบว่า relax สบายสบายเป็นคลิปใหญ่มาก แคมปิ้งนะคะที่เนี่ยใหญ่มากทุกคน คือมันใหญ่มากอะคิดดูเดินจนหัวเข่าเจ็บเลยค่ะ <laughs> ดูสิค่ะทุกคนพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวยมากเลย <laughs> แล้วตอนเช้าๆทุกคนยังนอนเพราะเมื่อคืนนี้เขาจัดดิสโก้กันโอ้โหคนเมาเดินกลับมาโอเอโอเอกันทั้งคืน เมื่อคืนนี้เพราะว่าคือที่รถรถตะวันจอดรถติดกับถนนนะคะรถแคมปิ้งของเรา ก็เลยได้ยินเสียงนะคะ เดี๋ยวไปค่ะ จบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่ปูลากันนะคะ ทุกคน บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะนะ ลืมไปค่ะ แคมป์นี้นะคะ แคมป์เมนโดลีนนะคะ คือค่าใช้จ่าย รวมแล้วทั้งหมด รวมแล้วทั้งหมด ร้อยยี่สิบแปดยูโรนะคะ ทั้งสองคืนสามวันนะคะ จ่ายค่ามันก็จะมีรายละเอียดนะคะ เพราะว่าสถานที่ Croatia เป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีจ่ายค่าจ่ายค่าแคมปิ้งนะคะต่อคืนแปดสิบสามยูโร ห้าสิบสตางค์นะคะ แล้วก็ แค่ค่าจอดนะคะ แค่ค่าจอดรถบ้านนะคะ แล้วก็จ่ายต่อบุคคลนะคะ ต่อละคนนะคะ ต่อบุคคลนะคะ สิบสาม ยูโรนะคะ สิบสาม ยูโร ต่อบุคคลรวมแล้วก็ ยี่สิบหก ยูโรนะคะ แล้วก็มีค่าสุนัขนะคะ ค่าสุนัข เอ่อ คือเขาจะระบุไว้นะคะ ว่ามีไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่นะคะ ของตะวันนี่คือไซส์ใหญ่สองตัวนะคะ ก็ค่าน้องๆก็รวมแล้วเจ็ด เอ่อ เจ็ดยูโรห้าสิบเซนต์รวมแล้วก็ สิบหก ยูโรนะคะ ภาษี ภาษีบุคคลนะคะ บาภาษีบุคคลรวมแล้ว สามยูโรเก้าสิบแปดนะคะ รวมทั้งหมดนะคะ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ยูโรสี่สิบ สี่สิบเจ็ดเซนต์นะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพันห้า สามพันหก นะคะ ตะวันคิดไว้คิดไว้คร่าวๆนะคะทุกคน นี่สำหรับคืนแรกนะคะ นี่นี่สำหรับ เอ่อ แคมป์แรกที่เราไปนะคะ แคมป์แรกที่เราไปนะคะ ก็จะราคานี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ จากเมนโดลีนนะคะ เราก็ขับรถมาที่ปูลานะคะ ที่ปูลานะคะ อยู่สองคืนสามวันนะคะ เหมือนกันนะคะ สองคืนสามวันเหมือนกันนะคะ ขับรถจากเมนโดลีนมาปูลาก็ประมาณยี่สิบกว่านาทีนะคะ ยี่สิบกว่านาที ก็ตะวันจองไว้นะคะ นี่คือทางเข้านะคะ ทางเข้าที่จะมาเกาะ เอ่อ ปูลานะคะ ก็เขาก็จะมีกิจกรรมให้เล่นมากมายนะคะ แต่เนื่องจากตะวันเอาน้องหมามาด้วย ก็เลยไม่ได้ไปพายพายคายัก ไม่ได้กิจทำกิจอะไร นอกจากเดินเที่ยวนะคะ แล้วก็ลงเล่นน้ำอาบไอลงเล่นน้ำกับน้องหมา เขาก็จะแบ่งนะคะว่าเนี่ยค่ะ เขาจะแบ่งไว้เลยนะคะ ว่านี่คือหาดสำหรับสุนัขนะคะ หาดน้องหมา ตรงไหนที่ไม่มีหาดน้องหมาเราก็พาไปลงไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะแบ่งเขตไว้นะคะ แล้วที่ตะวันนี่คือจองไว้นะคะ นี่คือคือเขตที่มีสุนัขอยู่นะคะ เขาจะแบ่งเขตไว้เลยนะคะ นี่คือเขตที่รถบ้านสามารถจอดที่มีสุนัขนะคะ เขาจะแบ่งเขตไว้แต่ละโซน โซนนี้เป็นโซนบังกะโลนะคะ โซนบังกะโลนะคะ แล้วก็แล้วก็โซนมีเด็กเล็กเด็กน้อยนะคะ ก็จะมีแบ่งโซนนะคะ โซนแคมปิ้งนะคะ โซนที่ตั้งตั้งตั้งเทเทเทนได้นะคะ ตั้งตั้งเต็นท์ได้นะคะ เขาก็จะแบ่งไว้แต่ละโซนแต่ละโซน คนที่ booking ไว้ก็จะก็จะได้นะคะ คือแต่ละราคาเนี่ย จะต่างกันนะคะ ที่ติดริมทะเลเนี่ย ติดริมทะเลนะคะ ติดริมทะเลไปเลยเนี่ยค่ะ ราคาจะสูงนะคะ ราคาจะสูงแล้วแต่ละแคมปิ้งนะคะ ราคาจะสูงต่างกันไปนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในแคมปิ้งเนี่ยจะมีหมดเลยนะคะ มีทั้งสนาม สนามเด็กเล่น ร้านอาหาร ซูเปอร์มาร์เก็ต มีทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีเอ่อที่ถ่ายของเสียนะคะ จากรถนะคะ แล้วก็มีที่เติมน้ำนี่เห็นไหมคะ มีที่ถ่ายของเสีย มีเติมน้ำนะคะ เติมน้ำให้รถ แล้วก็มีตรงนี้ก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มีมีร้านอาหาร มีที่มีมีทุกอย่าง มีกิจกรรมนะ ช่วงหน้าหน้าร้อนนะคะ หน้าหน้า high season เนี่ยจะมีกิจกรรมทุกอย่างให้เด็กนะคะ ให้เด็กและผู้ใหญ่ได้ได้มีกิจกรรมได้ทำนะคะ ตะวันก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ตื่นเช้ามาก็ไปนั่งดูพระอาทิตย์ พาน้องหมาไปเดินนะคะ เดินแล้วกลับมาแคมป์ แล้วก็พาไปเล่นน้ำ ก็มันเป็นวันพักผ่อนนะคะ ก็ชิลๆนะคะ ชิลๆกันไปนะคะ แคมป์นี้ก็ราคาไม่ต่างกันนะคะ เพราะว่าเป็นบริษัทเดียวกันนะคะ เป็นบริษัทเดียวกันนะคะ ก็ราคาจะประมาณ แปดสิบ นะคะ แปดสิบ ยูโรนะคะ แปดสิบ ยูโร ราคาต่อคน สิบสาม ยูโรต่อสองคนนะคะ ภาษีสุนัขเอ้ย จ่ายค่าน้องน้องหมานะคะ สองคนก็สิบหก อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ภาษี คือทุกแคมป์เนี่ยจะ จะ จะแบบเดียวกันหมดเลยนะคะ คือมันเป็นระบบของ Croatia นะคะ วันที่สี่ อ่ะ วัน วันที่สาม เออ วันที่สี่ ตอนนี้ตะวันอยู่ปูลานะคะ ตอนนี้เพิ่งเช็คอินเรียบร้อยนะคะ พาหมามาเดินดู หูน้ำเขาใสมาก ดูดิทุกคน น้ำใสแจ๋วเลย แล้วก็มีไอ้ด้วยด้วย แมงกะพรุน คิดว่าแมงกะพรุน เนี่ย แต่ไม่กล้าจับนะคะ กลัวมันมีพิษ เนี่ยค่ะ แมงกะพรุน ตัวเล็กๆเนี่ย เต็มเลย ส่งไฟ มีไฟตัวบางตัวมีมีไฟเขียวๆ เห็นกันไหมคะ ว้าย น่ารักมากเลย แต่ไม่กล้าจับ <laughs> กลัว <laughs> ดูดิดูดิ ตัวนี้ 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 ตัวนี้มีไฟ ไอศครีมค่ะทุกคน ร้อนๆอย่างนี้ต้องไอศครีมค่ะ
Do you know when it called love, when two become one? And I felt like a boom in your arms I call home. Do you